โอ้ย คนงามของอีแม่ ตื่นแล้วบ่ลูก ตื่นสายตลาดสิวายก่อนเด้ ลุกลุกลุก ลุกลุกลุก ลูกเฮาวัยกำลังกินกำลังนอน ไปตลาดสายผักสิเหี่ยวก่อนเด้ลูก ตื่นตื่นตื่น ไปตลาด ไปตลาด มันสายแล้ว คันไปสายผักสิเหี่ยว มันสิบ่ได้ราคา
อ๋อ จ้าจ้า คนสวยตื่นแล้ว จริงๆ ก็ขายยามมื้อแลงก็ได้เด้อีแม่ อยู่โรงเรียนก็มีโครงการอิ่มท้องสมองใส ให้นำผลผลิตที่เหลือกินเหลือใช้ไปขายอยู่ตลาด ถ้าขายบ่เบิดก็เอามาแปรรูปเพิ่มมูลค่า
ไปไปไปลูกลูก ไปอาบน้ำแต่งตัว
แม่ แม่ บอกยายโอแน่ เฟิร์นเตรียมผักเสร็จแล้ว
จ้า รอคนงามอาบน้ำแต่งตัวนิดนึง
ผักสดๆ เด้อจ้า ผักสดๆ ปลอดสารพิษ บ่ฉีดยาเด้อจ้า
ซื้อผักแถมหอมฟรีจ้า บ่แม่นหอมแก้มแม่ค้าเด้อ หอมแดงนี่แหละจ้า เว้าแล้วก็เขิน
เฮ้ย อ่อยสุด
ๆ เทคนิคการขายแหม เรียนมาบ่โตนั่น
ทางนี้ก็ขายคือกันเด้อค่ะ โครงการอิ่มท้องสมองใสคือกันค่ะ ทางนี้ก็สดคือกันค่ะ
พรทิตา หอกคำ มิสแกรนด์ข้าวโพด เชียงใหม่ประชานุสรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ส่งเข้าประกวดค่ะ โครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง เป็นโครงการที่ดำเนินการมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2564 จนถึงปัจจุบันนี้เข้าสู่ปีที่ 4 เป็นโครงการดีๆ จากท่าน ดร.อดุลศักดิ์ บุญอเนก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดค่ะ อุ๊ยมองหลุดค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไปกันต่อค่ะ ซึ่งโครงการอิ่มท้องสมองใสใส่ใจวิถีพอเพียง เป็นโครงการต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมให้คณะครูบุคลากรทางการศึกษา และที่สำคัญนักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดทั้ง 60 โรงเรียน ได้มีโอกาสลงมือปฏิบัติด้วยตนเองค่ะ คือการปลูกผัก 5 ชนิด และการเลี้ยงสัตว์อีก 2 ชนิด เพื่อเป็นอาหารไว้บริโภค รู้จักพึ่งพาตนเอง หากเหลือกินเหลือใช้ก็นำไปขายหรือแปรรูป ดำรงชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความพอเพียงค่ะ โรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์ได้ดำเนินการตามโครงการอิ่มท้องสมองใสใส่ใจวิถีพอเพียงทั้ง 3 ด้านคือ ด้านนโยบาย ด้านบุคลากร และด้านนักเรียน จากปี 1 สู่ปี 4 และก้าวไปต่อด้วยความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนค่ะ โดยโรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์ได้สรุปผลการดำเนินงานผ่านบทเพลงใหม่ประชาอิ่มท้องสมองใส ประพันธ์โดยคุณครูประวิทย์ชมพูพฤกษ์เรียบเรียงโดยคุณครูยิ่งยงประดับกร และถ่ายทอดอารมณ์เพลงโดยหนูเองค่ะ นางสาวพรทิตาหอคำมิสแกรนด์ข้าวโพด
แสงอรุณบุญเบิกฟ้า สาแสงส่องลงมา ใหม่ประชาให้สุขซื่น ตื่นลุกจากความฝัน ไม่เห็นความจริงล้นมาสุขแท้ กว่าผู้ใด พี่ชายเอ้ยโอ้ยนั่นละนานั่นละนา
อย่าสุไลลืมถิ่มโครงการดีแต่ปีก่อน อิ่มท้องสมองใสนั้นให้คงไว้ตลอดไปเด้อลูกเด้อ
สุขในแดนใดเไม่เทียบได้กับไม่ประชา สุขล้นเหลือพันนานา ตื่นขึ้นมาหน้าตาสดใส ย้อนว่าเรามีโครงการดีที่เราทำไว้ อิ่มท้องสมองใส พร้อมใส่ใจวิถีพอเพียง
เมื่อพอนำให้ครูเดินตามเส้นทางพอเพียง นักเรียนทุกคนพร้อมเพรียงร่วมมือทำจนเกิดเห็นผล ปลูกผักห้าอย่างตามที่ทางของแต่ละคน เลี้ยงสัตว์สองชนิดล้นล้วนคุณค่าอาหารครัวเรือน
ผลผลิตมากมายเหลือกินเหลือใช้ พวกเราภูมิใจนำมาขายภายในโรงเรียน เปลี่ยนผลผลิตเป็นเงินเก็บในระหว่างเรียน สร้างรายได้ให้ครัวเรือนพ่อแม่เราภาคภูมิใจ โครงการดีๆ ประโยชน์มากมีเราต้องคงไว้ อิ่มท้องสมองใส พร้อมใส่ใจวิถีพอเพียง
ผลผลิตมากมายเหลือกินเหลือใช้ พวกเราภูมิใจนำมาขายภายในโรงเรียน
เปลี่ยนผลผลิตเป็นเงินเก็บในระหว่างเรียน สร้างรายได้ให้ครัวเรือนพ่อแม่เราภาคภูมิใจ
โครงการดีๆ ประโยชน์มากมีเราต้องคงไว้ อิ่มท้องสมองใส พร้อมใส่ใจวิธีพอเพียง
โครงการดีๆ สุดยอดอย่างนี้ต้องทำต่อไป อิ่มท้องสมองใส พร้อมใส่ใจวิถีพอเพียง